ผมไปดูเรื่องนี้ก่อน ต่างประเทศไม่ได้เล่นไป ฮ่องกงเป็นอีกประเทศหนึ่งก่อนหน้า เวียดนามปฏิรูปราชการใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ที่ตั้งคำถามกันนะเวียดนามซึ่งมี จี ดี พี อันดับหนึ่งของประเทศในภูมิภาคนี้คืออาเซียน ล่าสุดฮ่องกง ประกาศเตรียมจะปลดข้าราชการหมื่นคน มุ่งสู่การใช้ เอ ไอ เพื่อจะแก้ปัญหาขาดดุลงบประมาณ เพราะอะไร งบประมาณในการจ้างราชการหรือพนักงานราชการเนี่ยมันสูงมาก และเป็นงบที่ปรับงบที่ปรับไม่ลง สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าฮ่องกงได้ประกาศแผนที่จะมุ่งตัดลดการใช้จ่ายลงด้วยการปลดข้าราชการพลเรือน
หมื่นตำแหน่งค่ะ ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ
ในความพยายาม
ที่จะลดการขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มสูงขึ้น
อืม
มีแผนจะผลักดันการใช้ประโยชน์จากปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ
อืม
ในการมุ่งมั่นที่จะนำพาฮ่องกงฝ่ากระแสความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก
อืม
ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนแอไปให้ได้ค่ะ
นายพอลชาลัมตรีคลังฮ่องกงแถลงถึงแผนการนี้ที่ว่านี้เนี่ยท่านผู้ชม คือ ปัญหาของเขาเนี่ยถ้าดูก็ใกล้ๆเราอะ
อืม
น้อง ความไม่แน่นอนเศรษฐกิจโลก ทุกคนเจอหมด
ค่ะ
ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ทุกคนเจอหมดถูกไหม อสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนแอ บ้านเราก็โคตรอ่อนแอเลยตอนนี้ อ่าพอลชานเขาว่ายังไง
รัฐมนตรีคลังของฮ่องกงค่ะนายพอลชานพูดถึงแผนนี้นะคะ
อืม
ว่าแผนการนี้ให้แนวทางที่ชัดเจนที่จะบรรลุเป้าหมายเพื่อจะฟื้นฟูดุลการคลัง
อืม
ในบัญชีการดำเนินงานจะมีการตัดลดข้าราชการพลเรือนลง หนึ่งหมื่น ตำแหน่งภายในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด
ซึ่ง หนึ่งหมื่น อาจจะดูไม่เยอะแต่คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะเขาไม่ได้ประเทศใหญ่
ค่ะ
เรานึกดูว่าถ้าประเทศไทย อ่าอย่าไปยก ประเทศบางประเภทในภูมิภาคแถวนี้เนี่ย ลดข้าราชการลง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โห
เยอะเลยนะคะ
ถูกไหมอ่าของเขาเป็นยังไง
ค่ะ ของเขาหมื่นตำแหน่งเนี่ยจะคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของข้าราชการพลเรือนทั้งหมดค่ะ
อืม
แล้วก็เงินเดือนของภาครัฐในปีนี้เห็นบอกจะถูกแช่แข็งด้วย
อืม อ้าวแล้วยังไง
นโยบายนี้ก็คือเขาจะให้สอดคล้องกับความพยายามของจีนที่จะพัฒนาการพึ่งพา เอ ไอ และเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ รวมไปถึงหุ่นยนต์
โดยที่
ฮ่องกงจะใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของตนเองในฐานะที่เป็นเวทีระหว่างประเทศในการเร่งพัฒนาอุตสาหกรรม เอ ไอ
ซึ่งฮ่องกงได้ตั้งงบเอาไว้ หนึ่งพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ฮ่อง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ฮ่องกง
สำหรับการวิจัยและพัฒนา เอ ไอ ค่ะ
โครงการนี้จะนำไปสู่การลดรายจ่ายภาครัฐลงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปีงบประมาณที่จะสิ้นสุดนะ สามสิบเอ็ด มีนาปี สองพันยี่สิบแปด
อืมซึ่ง
การตัดลดรายจ่ายนี้จะวางรากฐานทางการคลังที่ยั่งยืนสำหรับการพัฒนาในอนาคตค่ะ
อืม
หลังจากที่รายได้ของภาครัฐจากการเก็บภาษีการขายที่ดินลดลงอย่างมาก
อืม
ทำให้ฮ่องกงเนี่ยขาดดุลงบประมาณมากถึง แปดหมื่ มื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ฮ่องกง
อืมอ้าวแล้วยังไงอีก
การประกาศแผนงานผลักดันการใช้ เอ ไอ และการตัดลดรายจ่ายของรัฐบาลฮ่องกงได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะจากนักลงทุนในตลาดวัดจากดัชนีห่างเสงดัชนีหุ้นของฮ่องกง
อืม อืม อืม
ปรับตัวเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เลยในการซื้อขายเมื่อวานนี้ค่ะ
อ้าวนี่ท่านผู้ชม อันนี้คือฮ่องกง ว่ากันต่อไปอีก